สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้มาดูบวชมันค่ะพี่น้อง บวชมันเด้อค่ะพี่น้องเด้อแกงบวชมันค่ะ กำลังหั่นอยู่ค่ะหลานชายเป็นคนทำค่ะครูวรัญโยวรรณาค่ะนี่ค่ะ ปอกเปลือกออกล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะพี่น้อง แซ่บๆรำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อทำมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะกำลังหั่นอยู่ค่ะมันอ่อนดีดีค่ะพี่น้องปุ่นนะงามงาม สวยมากเลยค่ะ กำลังหั่นเป็นชิ้นยาวๆเรียวๆเตรียมจะบวชค่ะ บวชมันค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ บวชมันเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็ทำขนมหวานทำของหวานค่ะเมนูบวชมันค่ะ หรือเราเรียกว่าแกงบวชมันก็ได้ค่ะ อ่ะใส่หม้อเรียบร้อยนี่ค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ น้ำกะทิหัวกะทิครูเอ่อหัวกะทิหนึ่งลิตรนะคะ หัวกะทิหนึ่งลิตรแล้วก็หางกะทิหนึ่งลิตรมันสามกิโลค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไอ้ ใบเตยน้ำด้วยค่ะพี่น้องใส่ใบเตยพร้อมใบเตยให้มันหอมๆนี่ค่ะ น้ำตาลเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปน้ำตาลมะพร้าวนี่หนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งกิโลเกลือหนึ่งช้อน เกลือหนึ่งช้อนค่ะช้อนโต๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้ง ตอนนี้กำลังคน คนให้น้ำตาลละลายค่ะเราใส่กะทิไปแล้วค่ะน้ำไม่ต้องใส่นะคะเราใส่หัวกะทิ หัวกะทิหนึ่งกิโลหางกะทิหนึ่งกิโลน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งกิโลเกลือหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยค่ะ เพราะว่าหม้อใหญ่มากค่ะวันนี้ค่ะ มันเราสามกิโลค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ คมพันธุ์ให้ดู การบวชมันค่ะ น้ำกะทิข้นๆด้วยค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ นี่ค่ะ บวชมันบวชมัน นั่นใส่เกลือลงไปแล้วค่ะ คนให้น้ำตาลละลายด้วยค่ะพี่น้องคุณนะโอ้สีสวยนะ สีเขาก็จะกลายเป็นสีม่วงเข้มๆนี่ค่ะตาแซ่บตาแซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ทำมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ แกงบวชมันค่ะ นะช่วงที่คนให้น้ำตาลละลายเนี่ย กุมพันก็จะร้องเพลงที่กุมพันประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะเป็นนวัตกรรมสำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ เพลง สระโอค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโลพวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอ มีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกันโอกับอะนั้นจะมาด้วยกันต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโลพวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอ มีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกันโอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไป โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโลพวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอ โอ มีโอกับอะ จำไว้นะพวกเราจงจำกัน โอกับอะนั้นจะมาด้วยกัน ต่างสุขสันต์ทุกวันตลอดไปอ่ะลองให้ฟังแล้วค่ะสามจบค่ะโอกับอะ โออะรวมกันเป็นสระโอนะคะสระโอสระโอ สระโอเป็นสระผสมระหว่างสระโอกับสระอะค่ะสระโอเป็นสระผสมระหว่างสระโอกับสระอะ สระโอคำที่ผสมสระโอเมื่อมีตัวสะกดคำที่ผสมสระโอเมื่อมีตัวสะกด นะรูปสระโอก็จะหายไปนะคะเวลาอ่านแจกลูกนะคะกอโอโกตอโอโตกอโอโกโกไม่ตีโกตอโอโตโตไม่ตีโต จอโอโจโจไม่ตีโจนอโอโนโนกอนกตอโอโตโตกอตกอโอโอโอกอโอกจอโอโจโจบอจบลอโอโลโลมอลมทอโอโทโถมอถมเนี่ยค่ะแจกลูกเนี่ยค่ะ กอโอโกโกมอกลมโกไม่โทก้ม นอโอโนโนมอนมจอโอโจโจมอจมลอโอโลโลมอลมลมไม่เอกล่มลอโอโลโลมอลมลมไม่โทล้มลมล่มล้มค่ะลอลิงเป็นอักษรต่ำนะคะลอลิงเป็นอักษรต่ำรูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงตรีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะคมพันธ์ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคมพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อคมพันธ์ก็ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี และครอบครัวคมพันธ์ตุลากันจงมีความสุขกายสุขใจ สุขภาพดีนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะที่เดินทางไปนะคะขอให้ได้รับความโชคดีมีชัยทำการทำงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ กลุ่มพันรักเคารพ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ช่องคมพันธ์ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะแล้วก็จะมีสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะพ่อคมพันธุ์ตุลากัน นะคะแล้วก็จะมีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเรื่องของให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศทุ่มเทเสียสละสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถนะนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะแล้วก็สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาแล้วก็ผู้มีพระคุณนะคะ ถ้าเรามีความกตัญญูต่อบิดามารดาแล้วก็ผู้มีพระคุณเราก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเราจะสุขกายสุขใจนะทำคุณงามความดีดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ทำบุญตักบาตรทำบุญคือทำความดีค่ะแล้วก็รู้จักให้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นคิดบวกคิดบวกทำจิตใจให้ผ่องใส นะคะเราจะได้มีความสุขแบบยั่งยืนนะคะแล้วก็ในเรื่องของปรัชญาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการดำรงชีวิตแบบพอเพียงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง พ่อครูพันธ์ก็เป็นคนบ้านนอกธรรมดานี่เลยค่ะทำไร่ทำนาทำสวน ทำแคบหมูทำหมูแดดเดียวทำกับข้าวกับปลาแบบพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะแต่ว่าปลาเอ่อ แล้วก็จะทำแคบหมูนะคะแคบหมูหมูแดดเดียวช่องคมพันธ์นะคะแล้วก็อาหารคาวอาหารหวานต่างๆนะตามที่วัตถุดิบที่อยู่ในไร่ในนาในสวนเราเลยค่ะเก็บมาทำมาประกอบอาหารนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็จะมีน้องแมวสวยๆมามาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอให้สู้ๆนะคะไม่มีสิ่งใดที่เราจะ ทำไม่ได้นะคะถ้าเราสู้ถ้าใจเราสู้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้นะคะไม่มีงานใดที่ได้มาโดยง่ายต้องผ่านความยากลำบากผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆแต่เราต้องสู้นะคะต้องสู้ห้ามถอยโดยเด็ดขาด นะคะเราก็จะประสบความสำเร็จในการทำงานทุกอย่าง คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะไปให้ถึงฝันค่ะล้มแล้วรีบลุกจะได้ตั้งหลักให้เร็วขึ้นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคมพันธ์แล้วก็ครอบครัวคมพันธ์นะคะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะคะท่านที่ทำงานที่ต่างประเทศก็เหมือนกันนะคะมีความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างนะคะเดินทางไปไหนก็ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะเฮงเฮงปังปังทุกท่านเลยค่ะ เฮงเฮงปังปังทุกท่านค้าขายก็ขายหมดทุกวันนะคะ